สวัสดีค่ะย่าตานะคะ วันนี้ก็จะพามาดูกล้าที่ย่าตกไว้นะคะ ได้3วันแล้วนะคะ ก็จะมาดูนะย่าตกใส่ท่อซีเมนต์นะคะ ท่อกลมซีเมนต์2ท่อนะคะ แล้วก็ผ้าไวนิลนะคะ เอามาปูแล้วก็เอาโรยนะ เอาเม็ดข้าวไปโรย เป็นตะกร้าง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปไถทำตะกร้า วิธีทำของย่าก็คือ ไปคัดข้าวปลูกก่อนนะคะ ก็คือเอาข้าวจากถุงนั่นแหละมาฝัดนะ เอาข้าวรีบออก จากนั้นก็แช่น้ำไว้1คืนนะคะ ตื่นเช้ามาก็เอาหมักไว้อีก1คืน เอาใส่ถุง หมักไว้นะ แล้วก็เอาข้าวมาโรยใส่ในท่อนะคะ ท่อนี้ก็จะเอาดินก็ดินธรรมดาเรานี่แหละ ดินผสมแกบหรือถ้าจะมีแกบดำก็จะดีนะคะ เอามาผสมหนาก็ประมาณสักประมาณ1เซนนะคะ หนา1เซนย่าไม่เอาหนาเยอะนะ ก็เอาเม็ดข้าวมาโรยไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาผ้ายางมาคลุมนะ ใช้สังกะสีปิดด้วยเผื่อฝนตกนะคะ น้ำมันจะลงไปเพราะว่าก้นท่อมันไม่ได้ เจาะนะคะ มันจะขังนะ แล้วก็เอาปิดไว้แบบนี้เลย พอผ่านไป3วันนะคะ ย่าก็จะมาเปิดนะคะ ไปดูที่ย่าเปิดนะคะ อันนี้เปิดตอนเย็นนะคะ ค่ำแล้วนะ ย่าไปธุระกลับมาก็เลยมาเปิดไว้ อันนี้ก็เลยมาถ่ายในตอนเช้า เขาก็เริ่มเขียวแล้วนะคะ ต้นกล้าก็ขึ้นแล้ว อันนี้จะอยู่ในวงท่อนะคะ นี่ท่อที่1นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่2นะคะ นี่เริ่มจะเขียว ถ้าถึงตอนเย็นก็คงจะเขียวดีแล้วล่ะ แดดส่องนะคะ ตะแกรงนี้ก็คลุมไว้นะคะ กันไก่นะย่าก็รดน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะความชื้นอยู่ที่ดินเขายังมีอยู่นะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ จะเป็นไวนิลนะคะ นี่อันนี้ย่าเอาไวนิลมาปูเลย ปูลงพื้น แล้วก็เอาดินมาโรยหนาประมาณ1เซนนะคะ ก็เอาพันธุ์ข้าวปลูกอันเดิมนั่นแหละนะคะ มาโรยนะ เมื่อโรยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาชายของไวนิลอีกชายข้างหนึ่งนะ เอาไปปิดไว้นะคะ เอาไปคลุมไว้นะก็3วันก็มาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ลักษณะของการคลุมผ้าไวนิลนะคะนี่ย่าจะเอาให้ดูนะคะเนี่ยก็คลุมแบบนี้เลย เพราะไม่ต้องตัดนะ เอาไม้กั้นทางโน้นนะต้นข้าวเขาขึ้นมาเขาก็จะไม่ติดที่ไวนิลนะคะเนี่ย
ผืนนี้นะคะ จะคลุมนะคลุมไปแบบนี้
ก็ยกเอาไปคลุมนะคลุมทั้งหัวท้ายเนี่ย
พอเวลานั้นก็
พอดึงคลุมเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะคะ นี่คือลักษณะของการคลุมเสร็จแล้วย่าทำไม่ยากนะคะ ย่าทำง่ายๆนะ ไม่ต้องไปขุดอะไรให้มันยุ่งยากนะ พอได้ครบ3วันเหมือนกันนะคะ ก็มาเปิดออกเนี่ย อันนี้ย่าเปิดให้ดูแล้วก็เปิดพร้อมๆกัน อันนี้เป็นการสาธิตการคลุมให้ดูเผื่อจะมีบางคนอยากจะนำไปใช้บ้างนะคะ นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่างนะคะเป็นอ่างน้ำตกนะก็ปล่อยทิ้งไว้ก็เอาก้ามาตกไว้เหมือนกันตัวนี้เนี่ยย่าเปิด2วันนะพอเขาโรยไปได้ปิดได้2วันก็มาเปิดเลยต้นกล้าเขาก็เลยแข็งแรงนะคะแล้วก็เขียวมากด้วยเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการตกกล้าง่ายๆนะคะสำหรับนาไร่นะคะ1ไร่หรือไม่เกิน1ไร่นี่เราทำง่ายๆแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะมากกว่านี้นะน้ำนะคะถ้าเราเป็นไวนิลเราก็รด2วันรดทีหนึ่งนะคะพอต้นข้าวเขาสูงมานิดนึงแล้วน้ำขังเขาก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ต้องเจอปัญหาว่าตะกร้าไม่มีน้ำหาน้ำไปใส่ตะกร้าไม่ได้นะคะถ้าเราทำแบบนี้เพราะเราใช้น้ำประปารดเลยนะย่าก็เอามาให้ชมทำง่ายๆนะคะก็อีก10วันนะคะกว่าจะถึงกรอนดำนะเดี๋ยวย่าจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง